อิเซ
ทำไมคุณพ่อกับคุณแม่ของฉัน ต้องมาถูกฆ่าตามใจชอบด้วยฮะไอ้บ้าเอ้ย
Red Dragon Over Booster
ฉันไม่มีทางยอมให้คนอย่างแกมาฆ่าพ่อแม่ฉันได้หรอกนะ
Balance Breaker
ดูซะอัลเบียน พลังของเฮียวโดอิเซเพิ่มขึ้นจนเกินคาดเลย
เพราะ Sacred Gear จะเพิ่มตามความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่ง ความโกรธไร้เดียงสาถูกเบนพุ่งไปที่นายแล้ว แบบนี้แหละ เป็นสัจธรรมหนึ่งของการดึงพลังของมังกร
ถ้าในความหมายนั้น หมอนั่นดูจะเข้ากับมังกรมากกว่าฉันนะ
ไม่ต้องมาพูดเรื่องบ้าบอนั่น อัสคาลอน เฮ้ย
Dragon Slayer โดนแค่ดาบเดียวถึงกับต้านความเสียหายไม่ได้นะ
สรุปก็แค่อย่าให้โดนก็พอสินะ
อิเซ ปล่อยเถอะค่ะท่านพี่
ออร่าของทั้งสองคนนั้นเลยขีดจำกัดแล้ว แค่เข้าใกล้อาจจะถูกเผาไหม้จนตายเลย
แต่ว่าทำได้เพียงยืนมองแบบนี้น่ะ
อ่อนมากเกินไปแล้ว
ออกก็ออก
รีไว
พลังฉัน ลืมไปเลยว่าหมอนั่นสูบพลังจากคนที่สัมผัสไปเป็นพลังของตัวเอง
อิเซ
ไม่เป็นไรครับประธาน ไม่ต้องเป็นห่วงผมเลยนะครับ
รุ่นพี่อิเซ อย่ายอมแพ้นะ
ประธานมองดูอยู่นี่นะ ฉันจะยอมแพ้ได้ยังไงกันเล่า
แบบนี้นี่เอง
นั่นมัน
พลังที่เหนือความสามารถที่จะรับได้คายออกมาจากปีก เพราะแบบนี้หมอนั่นถึงสามารถรักษาขีดสูงสุดเอาไว้ได้
แต่ร่างสถิตไหนๆก็ไม่ขีดจำกัดที่สุดยอดเหมือนกันสินะ
ก็เคยใช่ ตอนสู้กับโคคาบิเอลนายก็ต่อสู้เพื่อเพื่อนของนาย เพราะฉะนั้นฉันควรจะฆ่าเพื่อนนายก่อนครอบครัวสินะ
อันเนี้ย ได้
นั่นงั้นทางนี้ล่ะ
น้อยแกมันจะมากไปแล้วนะไอ้บ้าเอ้ย
โกรธแค้นให้มากกว่านี้แข็งแกร่งกว่านี้แล้วทำให้ฉันสนุกหน่อยสิเฮียวโดอิเซ
ยา
อิเซ
เรกโอนพลังให้กับอัสคารอน เฮ้ย ทางนี้
โอนพลังให้กับวอลลี่
ฉันจะทำให้พลังที่แกสูบไป กับพลังที่คายออกมาสูงขึ้นจนกระทั่งปีกนี้ไม่สามารถควบคุมได้เลย
การทำงานเริ่ม overdrive แล้ว ต้องตั้งระบบใหม่
พลังของดราก้อนสเลเยอร์ รับไปเดี๋ยวนี้
สุดยอดเลย ที่ซัด Sacred Gear ของฉันกระเด็นได้ ถ้าพยายามก็ทำได้เหมือนกันนี่ แบบนี้แหละถึงจะเป็นคู่ต่อสู้ของฉัน
นี่มันอะไรกันอะ
จริงเหรอเนี่ย
มันจะไม่จบลงจนกว่าเจ้าของร่างจะไม่สามารถต่อสู้ได้อีกนั่นคือการต่อสู้ของพวกเรา
เป็นอะไรไป
ดูเหมือนฤทธิ์ของกำไลจะถึงขีดจำกัดแล้วล่ะนะ
หมายถึงฉันมีความสามารถไม่พออีกแล้วเหรอ
ถ้าหมดเวลาที่จำกัดก็จะทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่หนีนายตายแน่
จะทิ้งผู้ประธานแล้วหนีไปเหรอ เด็ก เซคริเกียเนี่ย จะวิวัฒนาการตามความคิดใช่ไหม
น่าสนใจแต่ก็ทำใจว่าอาจจะตายด้วยนะคู่หู
ฉันไม่ยอมตายหรอก เพราะฉันยังไม่ได้ความบริสุทธิ์ของประธานเลยแต่ว่าถ้าเจ็บแล้วก็พอทนไหวอยู่
<laughs> พูดได้ดีนี่ถ้างั้นฉันก็พร้อมจะไปกับนาย ราชามังกรแดงที่ฉันฝากชื่อและพลังเอาไว้ เราจะ